ที่บ้านเนี่ยเป็นคนชอบสวนมากก็เลยอยากจะ ทำสวนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอารมณ์เป็นระแนงไม้โซนนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวน้ำตกเป็นบ่อปลาเป็นลำธารนะครับแล้วก็จะเป็นสวนอารมณ์เป็นเหมือนสวนป่าดิบชื้นนะครับสิ่งที่อยากจะให้รายการช่วยคือว่าอยากจะให้ออกแบบ บ้านข้างในเนี่ยให้มันลิงก์กับพวกระแนงไม้พวกกับสวนที่เป็นแนวป่าดิบชื้นในบ้านผมเนี่ยครับผม ขอรบกวนรายการโชว์รูมช่วยออกแบบให้ด้วยนะครับผม
ขอต้อนรับคุณอ้นนะครับและคุณจูนสู่รายการโชว์รูมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ทางรายการยินดีมากๆเพราะว่าพี่อ้นและพี่จูนเนี่ยนะครับก็จะให้เราออกแบบบ้านนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ใช่
ซึ่งเป็นทั้งบ้านแล้วก็เรือนหอด้วยนี่
นี
สักป่ระมาณเมื่อไหร่แต่งครับ
สิ้นปีครับ
ทั้งคู่เนี่ยชอบในลักษณะของธรรมชาติงานอดิเรกก็น่ารักมากลองถามดูสิทำอะไร
ค่ะ คุณจุนชอบทำอะไรเอ่ย
จุนเล่นเปียโน
ลาจ้าเล่นเปียโน
โอ้ ย แล้วคุณอ้นล่ะคะ
ชอบดูคนเล่นเปียโนครับ
เนี่ยเล่า
ตายไปเลยตายไปเลย
นี่นะคะวันนี้ค่ะจ๊ะจ๋าก็เลย create มุมให้นะคะ
จะเป็นยังไงนั้นคุณผู้ชมคงอยากเห็นแล้วนะครับไปติดตามชมกันครับ เรามาเริ่มการตกแต่งโดยการมาดูผังบริเวณก่อนดีกว่านะครับเปิดประตูเข้าไปห้องไดนิ่งครับ
ครับ
ว้า
นี่มองไปทางซ้ายมือก็จะเห็นเปียโนที่เป็นแกรนด์เปีย
ว
ครับ
โนสวยๆตั้งอยู่
ระหว่างกำลังนั่งหั่นสเต็กอยู่จะมีเสียง
ต่อเนื่องไปก็คือเป็นส่วนที่เรียกว่าเป็นเรื่องส่วนพักผ่อนของสองคนก็คือว่า
ครับ
ค่ะ
เป็นลักษณะของ living area ซึ่งเป็นลักษณะของพื้นที่ที่มันต่อเนื่องกันหมดเลยมาดูมุมแรกกันดีกว่าก็คือ
อืม
ค่ะ
มุมทานอาหารนะครับจะได้เป็นยังไงครับ
ก็จริงๆก็คืออยากจะได้เป็นแบบชิดผนังไปฝั่งหนึ่งแล้วก็แบบสมมติถ้าเกิดเรานั่งกันอยู่สองคนเนี้ยก็นั่งสามารถนั่งทานข้าวไปด้วยมองสวนไปด้วย
ครับ จะไม่มีคนยอมนั่งฝั่งตรงข้ามเลยใช่ไหมครับ
ก็ถ้าเพื่อนมาก็จะให้เพื่อนนั่งฝั่งตรงข้ามได้
โอ้โห
โอ้ ก็เป็นลักษณะของนี้ครับคือบันไดที่เดินลงมาเนี่ยมันจะมีชั้นพักบันไดแล้วก็มีอีก3ขั้นที่จะมาถึงขั้นชั้นที่1นะครับไอ้ตรงขั้นที่3เนี่ยซึ่งมันเป็นความสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
4-5 เซนพอดีก็เท่ากับเหมาะนั่งพอดีเลย
นั่งได้ ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ต่อความยาวมาให้เป็นม้านั่งเหมือนกับเราไปร้านอาหาร
อืม อ
แล้วก็มีม้านั่งยาวๆนั่งกัน2 คนชิดริมผนังไว้
ื ม
ครับ
ส่วนผนังเนี่ยก็ตกแต่งสมัยนะครับก็คือว่า
นี
เนี่ยก็
่
ใช้ wall covering เนี่ยติดตรงบริเวณม้านั่งที่เรานั่งกัน2คน
ครับ
ค่ะ
นะครับขณะเดียวกันทางซ้ายมือนะครับถ้ามองหน้าตรงๆเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นเป็นประตูห้องน้ำซึ่งคงไม่สวย
ใช่ค่ะ ใช
ใช่ครับ
พี่คิว่ก็ทำเป็นบานเลื่อนปิดไปดีไหม
ดีครับพี่
นะครับ
อ๋อเวลา
อ้นครับ
เลือกลามิเนตปิดซะหน่อย
เปิดใช้งาน
นี่ครับ
ซึ่งเราก็เอาตัวนี้เนี่ยไปทำตรงที่นั่งเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงนะครับตรงบริเวณขั้นบันไดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ให้เป็นบานเลื่อนด้วย
กุมาเลย
อ๋อ
เท่านี้เราก็สามารถปิดแอร์ได้ละอันนี้เรามาดูส่วนต่อไปนะครับฝ้าเพดานที่คิวทำไงดี
โอ้โห
เป็น
เป็น
ระแนงไม้ดีไหมคิว
ดีครับระแนงไม้นะครับรู้สึกแบบว่าเห็นแล้วไม่อึดอัดด้วยแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติอยู่ในตัวด้วยนะครับ
ครับ เวลาเราเปิดไฟที่ผนังเนี่ยเขาจะมันจะเกิด
ปั๊บเนี่ย
wall washer นะครับก็จะทำให้มุมทานอาหารเนี่ยสวยแล้วก็น่านั่งมากแล้วครับ
นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เสน่ห์ของบ้านสวยเนี่ยก็คือว่าเราต้องทำให้บ้านเนี่ยดูดีอยู่ตลอดเวลาตอนนี้ของที่คุณจูนต้องเก็บเนี่ยมีอะไรบ้างครับต้องถามก่อน
ครับ ใ
ซีดีแล้วก็
ครับซื้อซีดีเยอะใช่ไหมฮะ
พวกซีดี
ใช่หนังสือ
ครับ ว่านักดนตรีก็ต้องมีซีดีเพลง
ที่ฟัง
ใช่ค่ะ
นะครับอย่างนี้ผมว่าการทำลักษณะของเรียก wall storage น่าจะเป็นตัวตอบโจทย์นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเรามองตรงเข้าไปจากบ้านเนี่ยจะเห็นประตูทางเข้าห้องครัว
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะออกแบบเป็นบันเฟียมนะครับปิดไว้ตอนนั้นก็จะดูเป็นผนังตกแต่งไม่เห็นประตูละนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ถัดจากนั้นเนี่ยก็ทำเป็นตู้บิวอินนะครับเข้ามุมเป็นรูปตัว
ค่ะ
L
อืม
ค่ะ
นะครับตอนกลางของตู้เนี่ยทำเป็นลักษณะของการยุบตัวลงไปนิดนึง
อ๋
ครับ
นะครับในระดับที่สูงจากพื้นเนี่ยประมาณสัก
อ
45 เซน
อ่าฮะ
ค่ะ
ไว้ใส่ของในระดับต่ำๆวางของได้บ้างทำของ
ครับ
present สวยๆวางได้แต่ขณะเดียวกันตู้เนี่ยมันมีทีเด็ดตรงที่ว่า
ยังไงครับพี่ตุ้ม
ผนังด้านที่อยู่กับโต๊ะอาหารเราก็จะเก็บจานช้อนส้อม napkin นะครับแต่อีกด้านหนึ่งซึ่งมาอยู่ขนานกับห้องดูทีวี living room เรามันบานเลื่อนตัวนี้ที่ดีเนี่ยพี่ตุ้มก็เลยบอกว่าทำยังไงให้เปิดแล้วไม่เกะกะ
ค่ะ ค่ะ พี่ตุ้มคะ ค่ะ อ๋อเนี่ยเจ้าสามีเลยค่ะมีเลยค่ะพี่ตุ้ม
มีไหมมีไหม ครับ
นั่น
ค่ะ
แล้ว
เตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลย
กูรูอย่างเจ้าสาเนี่ยแน่นอนเลยนะคะ เป็นบานแบบนี้ค่ะคล้ายๆบานเปิดของรถทัวร์
เปิดออกมาแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็ซ้อนขึ้นมา
ซ้อน ใช่ค่ะเรียกว่า lateral opening door system นะคะของแลบนะคะจาก Modern Form Home Decorative ค่ะ
ครับแต่ที่ทีเด็ดไปกว่านั้นก็คือว่าเราเห็นหนังที่เป็นเรื่องของหนังม้าลายแล้วใช่ไหมครับนี่เป็นจุดเน้นนะครับไอ้ตัวตู้เนี่ยถ้าเป็นผิวเรียบๆเลยเนี่ยมันก็โดดคือจะเป็น
ค่ะ
อืม
สีพ่นครีมก็สวยนะคือบรรยากาศก็กลมกลืนแต่มันก็จะดู modern เกินไป
ค่ะ
คือ texture มันโดดที่ว่าน่าจะต้องคิดถึงเรื่อง wall covering อีก
ครับ มาอีกแล้วฮะ มาพึ่งเอา
เล่มนี้เลย
ซาฟารีมาแล้ว
ซาฟารีมาเลยแต่คราวนี้เนี่ยพี่จะแนะนำให้เลือกตัวที่มันเรียบขึ้นนะครับเป็นลายหนังจระเข้เรียบ
อ๋
นี่อันนี้ก็ดู
ๆนะครับ
อคือยังมีลูกเล่นของความเป็น
ดูทับ
texture ของซาฟารีอยู่นะครับ
ใช่ค่ะคุณจูนคะในส่วนของมุมเปียโนเนี่ยควรต้องมีตำแหน่งพิเศษหรือเปล่าเพราะว่ามันอาจจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องเสียงของเปียโนที่ต้องกังวานไปในทิศทางไหนบ้างหรือเปล่าคะ
ครับ คือวาง
ก็อยากวางตรงหน้าบ้านมันจะได้โปร่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นสเกลแกรนด์เปียโนเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะร่มรื่นและสวยงามด้วย
ส่วนความพิเศษอีกด้านหนึ่งนะคะของมุมเปียโนเนี่ยคือมีของที่คุณอ้วนชอบ
ครับ
นั่นก็คือ
เรื่องของปลานั่นเองจะมีตู้ปลาเล็กๆตรงแนวตั้งเนี่ยวางอยู่
ครับ ใช่ ก็จะเลี้ยงเป็นพวกปลาฉลามนะครับปลา
บริเวณ lamp stand เนี่ยถ้าดูมัน modern เกินไปอาจจะเอาต้นไม้เนี่ยมาตั้งไว้หน่อยพรางตัวแกนของมัน
ครับ เบรกหน่อยเบรกหน่อยเดี๋ยวมันฉีกกับห้องฮะ
จะได้ดูกลมกลืนด้วยแต่ทีเด็ดก็คือว่าอย่างนี้โซฟาตัว L เนี่ยเราจะไม่เลือกแบบที่ว่าพนักพิงเนี่ยมันสูงเท่ากันหมดเลือกโซฟาที่แบนๆนะครับคือในความหมายของผมก็คือว่าสเกลเนี่ยมันกว้างหน่อยแต่ให้มันเตี้ยนิดหนึ่งมันจะทำให้บ้านเนี่ยดูกว้างท้ายที่สุดนะครับเสน่ห์ของบ้านเนี่ยจะต้องมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ
อืม
ครับผม
ปกติเนี่ยเราใช้ม่านโชว์ราวเนี่ยก็จะเห็นราวม่านใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
นี้อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นเราก็อาจจะจำเป็นว่าดีไซน์ให้มันมีเหมือนกับเป็นชั้น
ครับ
นะครับบางรางม่านด้วยม่านก็จะวิ่งอยู่ด้านใต้
อืม ครับ
นะครับส่วนชั้นที่ว่าเนี่ยก็อาจจะเป็นของสะสมครับ
อืม
เอาละครับตอนนี้ดูภาพ before and after ครับ
ครับ
เอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งราบสวนานะครับเราจะเข้าไปในบ้านของชนพื้นเมืองครับไปเลยครับ มาที่ทิปแรกของวันนี้นะครับทำที่บ้านเราก็ได้ครับการทำ wall storage นะครับให้มีหน้าบานที่เป็นแบบว่ารูปลักษณ์สวยๆนะครับแล้วก็ทำหน้าบานที่เอาไว้ปิดอย่างเช่นที่วันนี้เป็นบันไดใช่ไหมฮะก็เอาไว้ปิดได้เหมือนกันนะครับคือมองผิวๆเนี่ยอาจจะเห็นเป็นผนังแต่ว่าข้างในเนี่ยมีของซ่อนอยู่อันนี้
ครับ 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 ส่วนทิปที่2นะครับก็คือเรื่องของการเลือกของผิวสัมผัสของบ้านนะครับซึ่งเป็นความสำคัญบ้านนะครับคุณผู้ชมครับอย่างบ้านหลังนี้เนี่ยเราเลือกผิวสัมผัสที่เป็น texture ของ wall covering นะครับไม่ว่าเป็นลายหนังสัตว์ต่างๆนะครับผิวสัมผัสของโซฟาที่เราหุ้มหนังแท้นะครับหรือแม้แต่ระแนงไม้นะครับที่เราทำให้แสงเนี่ยดูเป็นธรรมชาติต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้เกิดความกลมกลืนครับ
ใช่
เรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะกับที่เราออกแบบให้พี่จูน
ครับ เจ้าสาวก่อนนะพี่คุณจูนนะครับ
ค่ะ ชอบมากเลยค่ะ มันก็ตอบฟังก์ชันที่เราอยากได้ พี่ต้นล่ะคะ
ครับ
โอ้ชอบมากๆเลยครับ เราสามารถลิงก์ธรรมชาติเข้ามาในบ้านเรา
ครับ
ครับ
ฟังก์ชันครบแล้วแต่ว่ายังกลมกลืนเป็นธรรมชาติอยู่เข้ากับส่วนที่เราต้องการ
โอ้โห
เป๊ะเลยนะฮะ
เป๊ะมากครับ
ครับผม
ขออย่างหนึ่งคือทำให้เสร็จทันวันแต่งงานครับ <laughs> ขอนะฮะแล้วก็อย่าลืมเตรียมชุดนะครับทาซานเข้าป่านะฮะพี่จ้าจ๋าครับเมื่อกี้ดูตัวไอ้
ครับผม
finishing ตัวนึงอยู่ผมสนใจมากตัวที่มันแบบเปิดแล้วแบบเรียบอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือห้องน้ำที่บ้านผมเนี่ยเปิดแล้วมันฟาดกับไมโครเวฟตลอดเลยตอนนี้ประตูเป็นรูแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเปิดปิดหน้าบานแล้วมันชนนะ ง่ายๆเลยก็ซ่อนหน้าบานไปเลยค่ะจะมีอุปกรณ์เด็ดๆนะคะ
ใช่ครับ
Lateral Opening Door System ของ Lamp จาก Modern Form Home Decorative ค่ะ
โอ้แม่เจ้า
นะครับติดตามชมครับ
จริง
Home Decorative Product คือผู้นำ